เอา
เบิ่งต่อเนี่ยก็คือถ่ายเนี่ยถ่ายให้เบิ่งว่าแต่ละมื้อผมเบิ่งจั่งซี้
ล่าสุดครับ เอฟ ซี ว่าผมเป็นพระเอก
ก็คือถ่ายให้รู้ว่าแต่ละมื้อผมเบิ่งจั่งซี้ซุมื้อซุมื้อ เบิ่งน้องซุมื้อซุมื้อ บ่แม่นว่า บ่มีหม้องไอ้ถ่ายถ่ายถ่ายลงอะนี่แหละคือถ่ายให้รู้ว่าผมแต่ละมื้อเนี่ยผมถ่ายจั่งซี้แล้วก็ลง ให้แล้วก็นั่งเบิ่งจั่งซี้ซุมื้อนั่งเบิ่งจั่งซี้ซุมื้อซุมื้อ ติดคักติดแน่ อันนี้ครับผมนั่งอยู่นี่ก็ถึงเที่ยงคืนพู้นล่ะครับ นั่งอยู่นี่ถึงเที่ยงคืน เบิ่งน้องเบิ่งพู้นเบิ่งพี้อันมื้อนี้อาจสิได้ นอนเร็วอยู่เพราะว่าเขามีไลฟ์สด ก็เงินก็บ่พอใช้เนาะ
ซีมาขอถ่ายรูปเวลานะครับ
ตอนนี้ก็ยังหาเงินสิซื้อก็ จั่งใดอยู่ ก็ ก็จั่งใดก็เดี๋ยวมีเงินมีทองแล้วค่อยว่ากัน จั่งใดก็ฝาก ติดกดติดตามให้แหน่เด้อครับ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ให้คนมีคนติดตามให้แหน่ครับ ให้มันถึงมีรายได้ถ้ามื้อนั้นคันมีรายได้อีหลีเนี่ยสักเดือนแรกสักสองเดือนเนี่ยผมก็สิ เฮ็ด มีเงินซ่อมรถดีๆแล้วก็ผมจะสิตามไปดอก ตามน้องไปเรื่อยๆล่ะ คิดจั่งซั้นนะครับแล้วก็สิให้ลูกอยู่บ้านหา ผมก็สิตามไปให้ลูกอยู่บ้านนี่แหละ บางเทื่อก็อาจสิให้ แม่มันก็มา อยู่นำก็ได้
สุดยอด
ผมก็สิไปของผมให้เบิ่งแหน่มาเบิ่งสิหาเงินมาเลี้ยงลูกนี่แหละครับบ่มีหยังดอกหาเงินมาเลี้ยงลูกอยากมีเงิน
สุดยอดเอฟซี นะครับ
ให้ลูกใช้ แต่ละมื้อแต่ละวันนี่โอ้ยยากคัก คนมาหลายครับคนมาหลายมาหาน้องหลายคักนี่ครับ
ครับตอนนี้ลากระเต็นแล้วเนาะครับเดี๋ยวสิพาไปชมบรรยากาศ หน้าเวทีนะครับแล้วก็รอรอจนกว่าลาสิขึ้นไป check sound นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพายจนหอด check sound แล้วนะครับ
คนยังเยอะอยู่ครับ
สิไล่ไปเรื่อยๆครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเทิงเวทีนะครับตอนนี้ ตอนนี้ระบบก็เริ่ม นะครับ
เบิ่งนี่บ่แม่นว่าหยังเอ่อที่ถ่ายนี่มันหยังดอกครับที่ให้บอกคือสิบอกให้ฟังว่าผมนี่ก็คือเบิ่งจั่งซี้ซุมื้อ เด้ออย่าคิดว่าผมอยาก
นี่ครับเนาะพี่น้อง
ไอ้คลิปหยังนั่นน่ะก็คืออยากให้รู้ว่านี่แหละ
บนเวทีเฮาตอนนี้ก็ ระบบไฟระบบหยังก็เริ่มตั้งติดตั้งแล้วครับ
ชีวิตประจำวันของผมเฮ็ดจั่งซี้ล่ะเบิ่งจั่งซี้ล่ะซุมื้อซุมื้อโลด
พี่น้องครับ เต็มพื้นที่ครับ โอ้ได้พี่น้องเต็มเลยครับ
อืม ออกไปแล้วก็เยอะ เดี๋ยวกลับกล้องมาหาเจ้าของก่อน
ไอ
สวัสดีครับหันกลับมาแล้วครับ
เวทีกับหน้าห้างอยู่ที่นะครับ มันสิมีมีพื้นที่ให้ยางบ่พี่น้องเบิ่ง
เนี่ย หันกลับมาแต่ผมก็ เห็นแนมเบิ่งซุมื้อครับเนี่ยแหละครับ
แม่ที่บ่ได้
พี่น้องเอ้ยก็จะไปจังซี่ซุมื้อซุมื้อล่ะพี่น้องนั่งเบิ่งอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะบ่มีหยังดอกแต่ละมื้อบ่มีหยัง
แม่เพิ่นว่าได้เงยเบิ่งแท้ๆครับ
เบิ่งแต่น้องซุมื้อซุมื้อ เบิ่งแต่น้องคักน้องเบิ่งแหน่ยังว่า
ทีมงานไลฟ์สดอยู่นี่เพิ่นก็เตรียมเตรียมพร้อมแล้วครับเนาะ ก็คือว่ามื้อนี้บ่ได้ใส่หยังซอยเนาะ บ่ต้องใส่ตรงใส่เตียงครับเพราะว่าพื้นที่เวทีกับพื้นที่หม่องซ่านที่ว่าอยู่ข้าง
เพียวๆเด้อพี่น้อง แบบสดๆเลย
แม่น้ำโขงนะครับ
บ่ได้แต่งตาบ่ได้แต่งตาบ่ได้เฮ็ดหยัง
ก็สูงขึ้นมานะครับ
บอกก็บอกตรงๆจังซี่ล่ะ จังไดก็ฝากให้พี่น้องติดตามแหน่เด้อครับ มื้อนี้ก็มื้อวานก็มื้อครบรอบของ
แม่นผมคิดว่าพี่น้องฝั่งลาวเพิ่นอยู่บ้านพุ่นบางเทื่อเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นก็สิส่องมาเบิ่งไฟเบิ่งหยัง
หอบฝันมาหลังฮ้านของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของ
ความ สวยงามของระบบไฟเนาะครับคันถ่ายคันข้ามไปถ่าย
ลูกสาวเฮาก็ เห็นได้พวงมาลัยนะครับโอ
อ่าถ่ายวิดีโอฝั่งพุ่นได้คือสิสวยเนาะครับแบบ
้ยยังไงดีใจนำลูกสาวหลาย
ระยะไกลจังซี่เนาะ
ดีใจแฮง บ่คิดบ่ฝันว่าลูกสาวสิแบบ
เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่ครับ
ขนาดนี้ ใหญ่โตเร็วใหญ่เร็วแบบ
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ครับ
ความแบบหยังนะมันดังอะความดังนะครับดังเร็วอีหลี
นี่ครับพี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งของนะครับหลายฝั่ง
ยอมรับว่าดังจนแบบ บ่น่าเชื่อครับภายในปีหนึ่งเนี่ยสิขนาดนี้เนี่ยถือว่าสุดยอดครับ
กินข้าวกินน้ำอยู่หลังเวทีนะครับนี่ว่า
ตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็บ่เคยเห็นมีว่าไผดังจังซี่ส่วนมากก็มีแต่ว่าต้องเป็นนักร้องไปฮ้องเพลงของนั้นประกวดแล้วก็มาถึงที่มาดังจังซี่ครับ
ได้ยังกินข้าวเนาะครับ ข้าวกินน้ำนอนนอนมากินซ้อม เป็นตาเสียบเนาะนะ
สิมีแบบมามาสมัครเป็นนักร้องดังเลยจังซี่บ่มีดอกครับมีน้อย
ครับผม
มีน้อยที่จะว่ามีมาสมัครแล้วปั๊บมาดังจังซี่เลยมีน้อยก็เห็นน้องอุ๋งอิ๋งนั่นแหละคนแรกครับ
นี่ครับน้อง โอ้บ่แม่น
ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเฮาเนี่ยแหละคนแรกที่เห็นแบบนี้นะครับที่เห็นมาสมัครแล้วดังเลย
ไปครับพี่น้อง จังหน่อยคาดว่าจังหน่อยนี่
มีคนติดตามมีคนฮักมีคนแพง
อะยะเต็มแท้ๆซ้ำนี้ก็ยังเต็มแล้วเนาะครับ
ดีใจนำลูกสาวดีใจแห้งดีใจคักแล้วก็เป็นคนศรีสะเกษนำกันนำนี่นี่แหละคนเฮาคนศรีสะเกษนำกันแห้งกักกันไว้ครับ บ่แม่นว่าไป เว้าเรื่องพุ่นเรื่องนี้โอ้ยว่าจังซั่นว่าจังซี่มันบ่คือหรอกครับ อย่าคิดคือ อีกคือคนที่จับไม้ว่าน่ะมาว่าจับไม้ปั๊บก็ว่าว่าว่าโลดนั่นน่ะ นี่ก็ได้ยินข่าวแว่วๆอีก
แอดมินก็ยัง
แต่ก็บ่อยากเว้าดอกครับ
มื้อแลงเนาะคันแอดมินได้ขึ้นไลฟ์สดนี่คือสิบ่มีหม่องย่างเลยครับ
คนเฮาอย่าไปเว้าปล่อยเขาไป เขาก็คงสิเป็นจังซั่นละ
อาจจะขึ้นช้าถ้าขึ้นไลฟ์สด YouTube
คนเขาอยากไปเว้าคน
ผมสิมีหม่องย่างไป ไปแจกพี่น้องได้บ่อาจจะ
ปากมันอยากไปเว้าคนจังซั่นก็ปล่อยเขาไป
ให้พี่น้องได้เบิ่งใน
เดี๋ยวสักมื้อแล้วก็สิโดนเองเนาะครับกรรมมันมีซุมื้อนี่กรรมมันตามทันครับ
กลุ่มปิดเนาะครับเพราะว่ามื้อแลงมีกลุ่มปิดเนาะครับเนาะ
เฮ็ดหยังบ่ดีไว้ก็สิชอบเจออยู่เรื่อยครับ พยคันเฮาเฮาก็คือ เอ่อพยายาม
ตอนนี้
เฮ็ดแต่ความดี เฮ็ดแต่สิ่งดีๆ
ทีมงานแอดมินเฮาก็ส่วนหนึ่งก็ทยอยส่งลิงก์นะครับส่งลิงก์ไลฟ์สด
คือ นี่แหละเบิ่งน้องเบิ่งหยังซุมื้อนี่ก็เห็นแต่น้องเฮ็ดแต่ดีๆสิ่งดีๆ
กลุ่มปิดนะครับมื้อแลงนะครับวันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับ
ความฮักความแพงของ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับแบบรายวันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับแล้วก็
คน ทั่วๆโลกทั่วๆประเทศหลายๆคนจังซี่นะครับมีแต่ฮักน้อง
วันที่สิบเอ็ดนะครับ รายวันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับศิลปินรับเชิญพี่แม่นมณีวันครับแล้วก็มีแบบเหมาเหมานะครับสองมือ
อืม จังไดก็ อย่าลืม กดติดตามให้ผมแน่เด้อครับ
วันที่สิบวันที่สิบเอ็ดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับตอนนี้กำลังทยอยดึงเข้ากลุ่มนะครับกำลังทยอยดึงเข้ากลุ่มนะพี่น้อง
ได้มีเงินหาเงินเลี้ยงลูกละตอนนี้หาเงินเลี้ยงลูกอย่างเดียวครับบ่มีหยังดอก มื้อนี้ก็บ่ได้หลาย และวันเสาร์เนี่ยมันหายากครับ
ไปเดี๋ยวสิพาลงแบ่งล่างนะครับเดี๋ยวสิพาลงแบ่งล่าง
แต่มันโดนค่าแก๊สไปสี่ร้อยห้าร้อยมื้อนี้ มื้อนี้ก็บ่ต้องเอาหยังหลายเด้อครับเอ
มันสิลงได้บ่ล่ะแม่
อก็คงหยุดแค่นี้นะครับเด้อเดี๋ยวผมก็สินั่งเบิ่งไปต่อเรื่อยๆมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ก็
ฮึบโอ้ ย ครับโอ้นี่ละ
ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
กินข้าวกินน้ำแล้วไปครับ